ก็เพิ่งเพิ่งทราบเมื่อสักครู่นี้เองนะครับเพราะว่าทราบมาว่าศาล ตัดสินตอนบ่ายสามโมงซึ่งก็เป็นเวลาที่เราห่างกันสองชั่วโมง แต่ก็ได้ติดตามสถานการณ์อยู่นะครับก็จริงๆเหตุการณ์วันที่สิบสี่เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่มีอยู่แล้วแต่ที่ผมเดินทางมาคาซัคสถานนี่ก็เป็น เป็นหมายกำหนดการเดิมก็ไม่ได้ไม่ได้ยกเลิกอะไร นี่สิ่งที่ปรากฏออกมาเนี่ยก็ต้องถือว่าท่านนายกได้แถลงแล้วนะครับว่าเคารพ มติของศาลนะครับแล้วก็ยินดีที่จะทำตามกระบวนการทั้งหมดเสียดายที่ไม่ได้ทำงานนี่สิ่งที่ท่านนายกสัมภาษณ์ ผมก็ เสียใจกับท่านนายกด้วยแล้วก็เสียดายเช่นกันนะครับที่ที่ ความปรารถนาดีและความตั้งใจของท่านนายกก็ยังไม่ได้สามารถที่จะ เอามาแปลเป็นการทำงานต่อทั้งที่ท่านมีความมุ่งมั่นและท่านมีความตั้งใจแต่ก็ต้องถือว่าเราก็ต้องเคารพกระบวนการนะครับในเมื่อเคารพศาลตัดสินมาเช่นนี้ก็ต้องถือว่า จบแล้วก็ดำเนินการไปตามกระบวนการที่ควรจะเกิด ขณะนี้ก็ถือว่าครม.ทั้งคณะก็ พ้นทั้งคณะนะครับแล้วก็กระบวนการต่อจากนี้ไปคือท่านนายกก็ถือว่าต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ หมดจากอำนาจหมดจากตำแหน่งไปเลยนะครับผมก็ครม.ชุดใหม่นี่ก็ที่รักษาการอยู่นี่ก็ยังทำหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นะครับก็ยังรักษาการผมก็ในฐานะที่ได้รับมอบหมายตั้งแต่ต้นต้องขอบคุณท่านนายกที่ให้ความไว้วางใจก็มอบให้ผมเป็น รองคนที่หนึ่งซึ่งต้องรักษาการไปตามกฎหมายนะครับ ก็ ทุกอย่างก็คงเดินหน้าต่อไปนะครับในการทำงานให้ประชาชน ไม่ต้องให้สะดุดหยุดลงนะครับถึงแม้จะมีความยากลำบากขึ้นก็ตามนะครับ ก็ผมคงรีบกลับนะครับขณะนี้กำลังเตรียม หาตั๋วที่จะเดินทางกลับจากเมืองแอสทานาเนี่ยซึ่งเป็นเมืองหลวง ของคาซัคสถานจะกลับไปที่อามาตี้แล้วก็จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร ตามกำหนดการที่ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่จัดให้เนี่ยคาดคาดว่าผมจะพบนายกรัฐมนตรีของคาซัคสถานก่อนตอนประมาณบ่ายสี่โมงเย็นเวลาที่นี่นะครับหลังจากนั้นก็จะออกจากที่นี่ประมาณหกโมงเย็นก็จะไปถึงอามาตี้ซึ่งเป็นเมืองที่จะไปต่อเครื่องบินกลับกรุงเทพนะครับก็ผมจะเดินทางคืนนี้เลยแล้วก็ไปถึงที่โน่นตอนเช้า นะครับแล้วก็กลับไปก็คง ต้องรีบไปหารือนะครับเพราะคิดว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรมากเท่ากับรับทราบว่าศาลตัดสินยังไงนะครับก็ที่สำคัญก็คงต้องไปประชุมพรรค ก่อนว่าเมื่อเหตุการณ์มันฉุกเฉินกลับมาขนาดนี้จะต้องดำเนินการยังไงแล้วก็คงจะต้องรีบประชุมครม.เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับเพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องตกลงกันพรรคก็ต้องตัดสินใจว่าในเมื่อท่านเศรษฐาไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้แล้วเนี่ยพรรคจะตัดสินใจเลือกใครในการที่จะส่งให้ไป ประชุมไปเสนอตัวเป็นเป็นนายกรัฐมนตรีให้ ให้รัฐสภาได้ตัดสินนะครับส่วนพรรคร่วมเนี่ยก็ผมก็คงต้องต้องต้อง จัดให้มีการคุยกันเพื่อตกลง